การที่กลุ่มอเลนเจอร์เนี่ย ไปร้องทุกข์ที่กองปราบ ร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรก็ตามแต่ที่กองปราบ ทีนี้ คือการ การประเมินคดีเอาสำหรับตัวผมนะประเมินคดีหมายความว่าประเมินว่าเขาที่เขาไปตั้งข้อหานำข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นการฉ้อโกงประชาชน แล้วก็เกี่ยวกับฟอกเงินเนี่ยเอาสามข้อหานี่ก่อนเนี่ยถามว่าเมื่อผมมอง เพ่งเข้าไปแล้วเนี่ยก็หมายความว่าผมก็มานั่งสมาธิแล้วผมก็ ใช้วิจารณะเขาเรียกว่าซูมเข้าไปดูอ่ะนั่งสมาธิแล้วไปดูว่า เขาใช้หลักฐานอะไรในการไปแจ้งความและประเด็นคดีมีอะไรเนี่ยผมก็คือเป็น เป็นคลิปที่น้องไนท์พูดถึงเรื่องดอกไม้สีเหลืองอันนี้คลิปที่หนึ่งแต่อาจจะมีการเผยแพร่ลงเพจเนี่ย หลายครั้งมากกว่าหนึ่งครั้งเนี้ยอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือที่ ที่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องอนาคามี พูดถึงอนาคามีทั้งในส่วนของพ่อนกแม่นกแล้วก็น้องไนท์แล้วก็เอาไปลงในเพจหมายว่าอาจจะให้สัมภาษณ์สื่อแล้วตัดลงมาในเพจเนี่ย อันนี้คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็บอกว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง เป็นเป็นบุตรของของท่านพ่อของพระสักยมุนีแต่ก็ไม่ได้บอกว่าภพชาติไหนอ่าแล้วก็แล้วก็บอกไปอีกว่าไม่ใช่พระราหุลนะ อ่าอันนี้อันนี้คือ ประเด็นที่สาม แล้วก็ประเด็นที่สี่นะก็ที่บอกว่า เรื่องเชื่อมจิต อ่าเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกหรือมีอะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ยแล้วต่อมาเราก็เอ่อเราก็ชี้แจงไปว่ามันเป็นวิธีการ อันนี้ก็คือประเด็นที่สี่ เนาะ แล้วทีนี้ไอ้ประเด็นประเด็นต่อมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของที่มาทั้งนั้นแหละนะ อ่าองค์เพชรอะไรต่างๆเนี่ยแต่ทีนี้ที่มันเป็นสิบเก้ากรรมที่เขาว่าเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะมีการลงซ้ำๆในหลายจุดในหลายโพสต์ก็เลยรวมเป็นที่เขาบอกว่าสิบเก้ากรรม อันนี้คือข้อหาที่เขาบอกว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เอาแล้วแล้วอันไหนจริงอ่ะเขาก็บอกว่าอันที่มันเป็นจริงก็คือตามที่ มีหนังสือออกมาจาก สำนักพุทธที่ที่ที่เป็นมติอะไรนั่นแหละอ่าเขาบอกอันนั้นจริงของเราเท็จเพราะฉะนั้นอันนั้นจริงของเราเท็จก็เลยแจ้งข้อหานำข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทีนี้ไอ้ประเด็นเนี้ย ผมไม่ได้หนักใจเลยเพราะว่า ประเด็นที่ที่ทาง เขาเอาไปแจ้งความอ่ะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเป็นของในเรื่องของความเชื่อทั้งหมดเลย อ่าประเด็นตามพระไตรปิฎกมันเป็นในเรื่องของความเชื่ออันนี้ก็เป็นความเชื่อ แล้วถามว่าเรื่องราวในลักษณะคล้ายๆเนี่ยตอนนี้ก็คือพี่ป๊อปก็ได้เมตตารวบรวมเรื่องราวแล้วเดี๋ยวจะเอาไปมอบให้กองปราบว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ความเท็จนะ มันเป็นความเชื่อแล้วก็มันมีเรื่องราวแบบนี้จริงนะอันนี้ประเด็นแรกผมตีว่าตกไปเลยทีนี้ประการต่อมาที่เขามองว่าเอ้าทำไม แล้วมันฉ้อโกงประชาชนตรงไหนอ่ะเขาก็มองว่า ก็คุณเอาข้อมูลเป็นเท็จไปตรงนี้ไง ว่าเป็นอนาคามีว่าเป็นเอาลูกพระเจ้าเนี่ยคนไปเห็นปั๊บก็เชื่อเลยโอ้โหเชื่อโอนเงิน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 ทำบุญโอนเงินร่วมบุญ อ่าเมื่อ เมื่อคุณไปบอกข้อมูลเป็นเท็จแล้วทำให้คนหลงเชื่อโอนเงินเนี่ย ก็เป็นการฉ้อโกง อ่าพอฉ้อโกงแล้วได้อะไรมา ได้อะไรมาครับ ได้เงินทำบุญมาพอได้เงินทำบุญมาแล้วเอาไปซื้อที่ดิน อ่าที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม เงินในส่วนนั้น เอาไปฟอกให้มันเป็นขาว นี่ อันนี้คือข้อหาที่เขาตั้งนะทีนี้ไอ้ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นการที่จะไปตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ยต้องไปดูในโพสต์ที่ลุงหมอหรือสายธรรมแห่งองค์พุทธะโพสต์เพื่อขอให้เอ่อเพื่อเชิญชวนญาติธรรมได้ร่วมบุญเนี่ย มีข้อความตรงไหนไหมที่บอกว่าให้ร่วมบุญกับ เทพท่านอนาคามีให้ร่วมบุญกับพระสักยบุตรพระสักยมุนีนะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
ท่านก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดอาจจะสู่พระนิพพานเลยก็ได้ถ้าร่วมบุญนี้มีไหม ตอบได้เลยว่าไม่มีให้ บอกไปเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ทีนี้ สร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างจริงไหมตำรวจเขาก็มาดู อ่ามีการบอกบุญเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมแล้วที่ดินที่ประกาศออกไปที่บอกจะสร้างเนี่ยมันมีจริงไหมเป็นของใคร
ลงไหม
อ่าตรงไหมเนี่ยการจะ การจะพิจารณาไงข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูแค่ไอ้ตรงที่ทนาย กลุ่มนั้นบอกหรอกนะครับตำรวจเขาไม่ได้ดูเท่านั้นหรอก ต้องพิจารณาว่าเออโอเคถ้ามีการโพสต์บอกบุญจริงสร้างสถานปฏิบัติธรรมพอไปตรวจบัญชีแล้วอ้าว เอาไปสร้างสถานเมื่อ ชวนญาติธรรมทำบุญ ร่วมทางสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเมื่อได้ปัจจัยมาก็เอามาซื้อที่ดิน เมื่อแล้วสร้างไปแล้ว ทรัพย์ตรงนี้จะไปตกแก่ใคร ก็ไปตกแก่ กองทุนจัดตั้งมูลนิธิเดี๋ยวต่อไปจัดตั้งมูลนิธิเสร็จก็จะถูกโอนเข้าไปเป็นเป็นเอ่อ
นะ
ทรัพย์ของมูลนิธิ